ยาวๆนะนี่ครับสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับชีนุกครับบินได้สวยงามจริงๆฮะถึงแม้จะเป็นฮอสามจุดห้าตัวนี้ระยะบินเนี่ยได้ถึงสิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็รีโมทเนี่ยบิน ได้ไกลเป็นร้อยเมตรทีเดียวนะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ อาร์ ซี นะฮะเครื่องบินบังคับนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับรุ่นใหม่นะฮะที่เป็นหนึ่งในรุ่นที่ นักสะสมฮอนะครับแล้วก็นักเล่นฮออยากมีไว้เป็นอย่างมากนะครับตัวนี้ก็คือ CH สี่สิบเจ็ด ชีนุกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นมินิชีนุกนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้มาด้วยกันเป็นระบบสามช่องนะครับคุณสมบัติที่สู้ลมแรงได้ดีมากๆนะครับเราเลยมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเก็บสะสมและเอาไปเล่นกันนะเป็นของกองทัพบกสหรัฐอเมริกานะฮะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินลำเลียงแล้วก็มีความสวยงามที่ หลายๆท่านนะฮะต่างอยากมีไว้ในครอบครองนะครับตัวนี้มากับรีโมทนะครับเป็น สองจุดสี่ นะฮะสามารถบินในอาคารได้และบินกลางแจ้งได้แล้วก็สู้ลมแรงได้ด้วยนะฮะมีสวิตช์นะฮะ ไฟก็จะขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มาเปิดรีโมทนะฮะ ไฟเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยนะฮะสำหรับสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับจะเป็นที่มือด้านซ้ายมือนะฮะกดแช่ไว้ก็จะดับนะฮะเดี๋ยวจะมาทดสอบบินกับชีนุกนะครับ กับชีนุกนะครับปล่อยมือบินได้นะครับคุณผู้ชมครับมีระบบล็อกความสูงนะฮะ อ่าลมแรงใช่ไหมวันนี้ ครับคุณผู้ชมครับลมในสนามที่เราทดสอบเนี่ยแรงมากครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงลมที่ พัดมาที่กล้องของเรานะครับ ถึงขนาดว่าลมพัดฮอปลิวเลยทีเดียวแต่ว่า ชีนุกตัวนี้ก็ไม่กลัวลมนะฮะดันสติ๊กฝ่าลมแรงได้สบายนะครับคุณผู้ชมครับ การใส่แบตเตอรี่ก็ใส่ในช่องนี้นะครับคุณผู้ชม จะมีสวิตช์ล็อกตรงนี้นะฮะ เรียกว่าชิ้นงานเนี่ยทำมาได้กลมกลืนมากๆนะครับวิธีสตาร์ทก็มีสองแบบนะครับตรงนี้เป็น auto นะครับ ชีนุกก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน เฮลิคอปเตอร์ที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากนะครับตัวนี้สู้ลมแรงได้นะครับคุณผู้ชมครับ hop นิ่งๆก็สวยนะฮะ อ่า สำหรับคุณผู้ชมที่บินไม่ค่อยเก่งนะฮะหรือมือใหม่ๆแนะนำแบบบินแบบไม่มีลมจะดีกว่านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบบินไกลนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะบินสวยงามมากๆครับกับชีนุกเป็นฮอ สามจุดห้า ช่องครับที่ไม่กลัวลมนะฮะปกติฮอหัก สามจุดห้า เนี่ยจะสู้ลมไม่ค่อยได้แต่ตัวนี้ครับพิเศษจริงๆนะฮะ บินเร็วแล้วก็ให้ความสวยงามแล้วก็ดูดันเหมือนจริงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ทางร้านของเราเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมแบบไปเล่นกันทีเดียว เนี่ยทดสอบบินยาวๆนะนี่ครับสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับชีนุกครับเครื่องบินสัมภาระของสหรัฐอเมริกานะฮะ ตัวนี้ของกองทัพบกนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะบินได้สวยงามจริงๆฮะถึงแม้จะเป็นฮอ สามจุดห้า ตัวนี้ระยะบินเนี่ยได้ถึง สิบห้า นาทีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็รีโมทเนี่ยบิน ได้ไกลเป็นร้อยเมตรทีเดียวนะฮะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับจากที่เรารีวิวเนี่ย สิบห้า นาทีวิ่งสบายๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม เนี่ยฮะปาดเปรียวนะเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ อยากจะได้ติดต่อกับเราเข้ามานะครับ น่าเล่นจริงๆครับกับเฮลิคอปเตอร์ชีนุกนะฮะราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นถ้าสู้ลมแรงๆอย่างนี้ได้สบายเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้มาพร้อมชุดกับรีโมทนะฮะแล้วก็สายชาร์จด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมบินได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคุณผู้ชมที่อยากได้ชีนุกติดต่อเราเข้ามาฮะตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ต้องจากกันไปก่อนกับเฮลิคอปเตอร์ชีนุกครับสวัสดีครับ